โฮจิมินห์ แต่มุมครับเปิดหยอดมาอ้าวปัดไม่โดนแล้วเรียบร้อยเลยครับ
เรียบเหรอ
หนึ่งศูนย์ ครับโอ้โห บอลมันลอยโด่งครับ
ครับ
แล้วออกไปไม่เจอบอลครับบุญยง ไทยขึ้นนำแล้วครับ หนึ่งศูนย์ เดี๋ยวต้องดูว่าเป็นอลิสาหรือเปล่าครับ
ครับบอล ปัดมาเข้าทางอลิสานะครับ รักพินิจ ดูครับศิลาวันให้จะชิ่งครับนิสาศิลาวันเข้าไปข้างในเขตโทษเอาละครับลูกที่สอง ได้แล้วครับ สองศูนย์ ครับ สวยมากครับจังหวะนี้ ศิลาวันอินตมีครับกับนิสาร่มเย็น
แล้วก็เป็น นิสาร่มเย็นแล้วครับ นี่ครับจังหวะทำชิ่งให้ไปนิสาร่มเย็นกดด้วยขวาครับโอ้โห
ครับ
เรียบร้อยครับประตูที่สี่
ไปวรุณี ทีมไทยตั้งป้อมครอสเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ขึ้นได้ไหมเรียบร้อยครับโอ้โห นิสาร่มเย็นครับ สามศูนย์
โอ้โห ประตูที่สองนิสานี่ลุ้นแฮตทริกอีกแล้วครับเกมวันนี้พอเปิดมาก็แม่นแล้วก็นิสาเองขึ้นเทคตัวถือว่าทำได้ดีครับ
ครับ
หยอดมามีผู้เล่นลาวตัวสามคนครับ <laughs> แต่บอลมาตกที่ศีรษะของนิสาพอดีเป๊ะเลยครับ
ให้แล้วเอาละครับอนุสราเท้าซ้ายเปิดเข้าไปข้างในกล้องตามไม่ทันได้ไหมเรียบร้อยสวยครับนิสากับอลิสาครับแม่ขอบคุณเลยครับอลิสาสอง
โอ้โห
ยิงลูกที่สองครับเป็น สี่ศูนย์ ครับ
แล้วเป็นจังหวะให้ แตะกลับมาของนิสา กลับมาที่อลิสาครับโอ้โหดูครับมานี่รู้กันเลยครับโอ้โห
อือหื อ ครับ
สี่ศูนย์ ครับแล้วก็เป็นประตูที่สองที่ลุ้นกันครับว่าใคร
นี่ยังไม่เห็นน้องสาวธีรศิลป์นะฮะธนิการแดงดานี่ยิงจังหวะนี้เรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้โห
ห้าศูนย์ สวยมากครับแม่ ทีมไทยครับยิงไม่ยั้งแล้วตอนนี้นาทีที่ยี่สิบเก้าครับ
แฮตทริกไปแล้วครับนิสาร่มเย็น
อ่า
โอ้นี่ห่างนาทีเดียวครับ ดูครับล็อกเข้าซ้ายโอ้โหตักลูกนี้ข้ามหัวบุญยง
อืมครับ
ยิงนี่อย่างกับฟุตบอลชายเลย
ดู ทีมไทยได้ฟรีคิกระยะหวังผลได้นะครับ ทางด้านวิไลพร
โอ้โห
เรียบร้อยครับ หกศูนย์ ครับ นาทีที่สามสิบสามครับ บุญยงก็คงเซ็งแล้วเพราะว่าลูกนี้มันเคิร์ฟ ดูครับ
จังหวะปั่นด้วยขวาครับ อ่าแล้ว
<laughs> กล้องนี้อะไรครับ <laughs> เวียดนามนะฮะที่แม่วิไลพรอ่านขาดครับจี้เข้าไปวิไลพรจ่ายช่องนี้ อนุสราให้ไหมประตูที่เจ็ด อาลิสาครับโอ้โห อาลิสารักพินิจครับ สวยมากครับจังหวะนี้ เจ็ดศูนย์ ครับ
นาทีที่สี่สิบครับอลิสาแฮตทริกแล้วดูการให้ไงครับโอ้โห บุญยงออกมา ออกมาทางขวา เปิดเข้ามาแล้วถึงธนิการบอลตกลงมาแล้วคลุกคลิกอยู่อลิสาได้ครับซ้ายยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ แปดศูนย์ครับโอ้โหอลิสาคล่องมากครับ
Goal for Thailand by the player number eleven, Alisa Rupini.
อืม
Cầu thủ số mười một Alisa ghi bàn cho đội Thái Lan.
นาทีที่ ไปครับหลุดขึ้นมาแล้วครับโอ้หลุดเดี่ยวขึ้นมาแล้วจังหวะ ยิงลูกนี้ เรียบร้อยครับ เก้าศูนย์ อรไทยครับหลุดเข้ามา โอ้ต้องชมธนิการครับ
By the
ธนิการแดงดาให้มา
Three Money.
อรไทยหลุดไปเลือกยิงเลยครับ
Ba Orathai ghi bàn cho đội Thái Lan.
ใกล้ครับปัดไม่อยู่ครับบุญยง ธนิการโอ้ให้สวยครับทะลุมาอาลิสาลูกนี้เลือกมุมมาเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ประตูที่ห้าครับ
Goal for Thailand by the player number eleven, Alisa Rupini.
สิบศูนย์ โอ้ธนิการสองแอสซิสต์
Cầu thủ số mười một Alisa ghi bàn cho đội Thái Lan.
แล้วครับ <laughs> เลือกมุมแบบนี้ก็ไม่เหลือแล้วครับ ไปอัดซะเลยก็อ่ะกลายเป็นดีอลิสาอลิสาสองคนเอาไม่อยู่ให้มาธนิการมีโอกาสแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โหเอาจนได้ครับธนิการแดงดา
Goal for Thailand by the player number nineteen, Tanekan Danda. Cầu thủ số mười chín Tanekan ghi bàn cho đội Thái Lan.
ธนิ การแดงดาครับดูครับรอจังหวะและยิงตรงๆเลย คืนย้อนกลับมา สุนิสาให้มาอนุสรา สุนิสาสุนิสาเปิดมาแปรลูกนี้เรียบร้อย สิบสองศูนย์ โอ้โห แล้วเหมือนจะเป็นอลิสาอีกแล้วก็ต้องชมสุนิสาครับขึ้นมาทางซ้ายดูครับ ซ้ายของสุนิสาเนี่ยถือว่าเปิดแม่นครับ ออแล้วเป็นอรไทยครับ หุบเข้ามา
Ba Orathai
ยิง
ghi bàn cho đội Thái Lan.
สิบสองศูนย์ ครับ